สวัสดีครับ FC วันนี้ก็พามาชมของสะสมนะครับ ส่วนตัวนะครับผม ก็จะเป็น พระเครื่องนะครับ มีหลากหลายหลวงพ่อหลากหลายเกจินะครับผม ส่วนมากถ้าเจอก็จะเก็บนะครับ แถวบนน่าจะเป็น หลวงปู่หมุนนะครับ หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับ ข้างบนนะครับผม แถวบนนะครับ นี่ก็เป็นหลวงปู่หมุนนะครับ ออกที่วัดป่าหนองลมนะครับ ผม ก็มีเหรียญเม็ดแตงนะครับ หลังพระแก้วมรกต องค์ในซองพลาสติกนะก็จะเป็นของหลวงพ่อทองสุขนะครับ นะครับผมนี่เป็นหลวงปู่คำดีนะครับศรีสะเกษครับผม หลวงปู่คำดีนะครับ ไล่มานะครับ แล้วก็มีหลวงปู่หมุน หันข้างนั้นจะเป็นหลวงปู่มุมนะครับ วัดปราสาทเยอนะครับ องค์นี้เป็น หลวงปู่สวงนะครับ แล้วก็มีหลวงพ่อพัดนะครับผม หลวงพ่อพัด องค์ล่างสุดนี่ก็หลวงปู่ไปลนะครับ เหรียญกลม แล้วก็เหรียญข้างล่างนี่เป็นหลวงปู่ขาวอนาลโยนะครับ หลวงปู่ฟั่นนี่ก็เป็นเหรียญใหม่นะครับผม นี่เป็นหลวงปู่ฟั่นนะครับ ปู่ฟั่นนี่มี3เหรียญนะครับ4เหรียญนะครับนี่ก็อาจารย์โลนะครับผม อันนี้เป็นของหลวงปู่สุขนะครับ วัดป่าคลองมะขามเท่าแต่เป็นพระใหม่นะครับ แล้วก็มีหลวงพ่อคูณเหรียญข้างล่างเล็กๆก็สมเด็จพระญาณสังวรครับ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับผม องค์นี้เป็นหลวงปู่ขาวนะครับ หลวงพ่อทบนะครับ หลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับ ทันบ้างไม่ทันบ้างนะครับ แล้วก็ หลวงพ่อเดิมนะครับ องค์นี้สวยๆนะองค์หลวงพ่อเดิม แล้วก็ ในหลวงนะครับ ทรงผนวดนะครับ นี่นะครับเหรียญในหลวงนะครับผมทรงกล้องนะครับผม นี่ก็เป็นหลวงปู่สวงหลวงพ่อคูณนะครับนี่นะครับ นี่ก็คือพระเครื่องนะครับ นี่ซูมนะครับนี่เป็นเม็ดแตงนะครับหลวงปู่หมุนนะครับผมนี่เม็ดแตงปู่หมุนนะครับ ทองแดงลมดำองค์นี้สวยนะครับนี่ออกวัดป่าหนองลมนะครับ ข้างหลังนี้ ขออนุญาตหยิบให้ดูเหรียญหนึ่งนะครับ ข้างหลังนี้จะเป็น หลวงปู่สุขกับ หลวงพ่อเอียนะครับวัดบ้านด่านนะครับ อันนี้ นะครับผม นะฮะ แจกใน พิธีหล่อหลวงปู่นะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับหล่อหลวงปู่องค์ใหญ่นะครับ หายากนะครับพระชุดนี้นะครับผม หายากนะครับ ก็เหรียญใหม่นะครับ ครับ ครับ เหรียญใหม่แต่ก็เก็บนะครับผม ชื่อดีนะครับหมุนเงินหมุนทองนะครับหลวงปู่หมุนนะครับ นี่หลวงปู่สวงนะครับ เมตตานะครับผม เป็นยันห้านะครับ ตรงนี้ เป็นหลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอนะครับ ข้างหลังนี่เป็นหลวงปู่เสงนะครับนี่คืออาจารย์ปู่ของผมนะครับหลวงปู่เสงนะครับ ท่านเป่าหัวแล้วพระเครื่องของท่านก็อยู่ที่ผมนี่ก็ค่อนข้างเยอะนะครับของหลวงปู่เสงนะครับผมศรีสะเกษครับ นี่เป็นหลวงพ่อพัดนะครับ มังกรนะครับนี่ครับเนื้อผงนะครับ นี่จะมี number อยู่ข้างๆนะครับ number เลขอยู่ข้างๆนะครับผมเนี่ย number เลขอยู่ข้างๆครับผม นี่ เสื้อเกาะฝั่งธนนะครับหลวงปู่ไปลนะครับวัดกำแพงนะครับผม อันนี้แจกนะครับเป็น เมื่อสักน่าจะ2 ปีแล้วมั้งครับเนี่ยเหรียญนี้ เป็นล็อกเก็ตนะครับ นะครับ ตรงนี้เป็นหลวงปู่ขาวนะครับ หลวงปู่ขาว ตรงนี้เป็นหลวง พ่อสุดนะครับวัดกาหลงนะครับผม ยันตะกร้อนะครับผม เป็นรุ่นรับเสด็จนะครับน่าจะเป็น ปี2กว่านะครับ ชอบก็ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับผม เพื่อนๆ FC พี่ๆน้องๆที่ชอบ พระเครื่องเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะทยอยลงให้ดูนะครับผม ขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ